อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับผมสวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมทุกทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขกันอีกเช่นเคยนะฮะก็มาพบกันในช่วงตอนดึกๆของวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกสี่ ตรงกับวันพุธนั่นเองนะฮะในวันนี้หลายคนก็อาจจะทราบเนาะนะครับวันนี้มีปรากฏการณ์หนึ่งเกิดขึ้นก็คือปรากฏการณ์ราหูอมจันทร์นะฮะหลายคนก็อาจจะอยู่บ้านนะฮะไม่ออกไปไหนเนาะเพราะว่าได้ยินข่าวว่าถ้าออกจากบ้านนะฮะ ก็อาจจะเป็นอันตรายต่อท่านเองนะครับนะไม่เป็นไรเนาะในคลิปนี้นะครับแอดก็จะมาลงคลิปให้ทุกท่านได้รับชมกันอยู่บ้านนะฮะก็เป็นข้อมูลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะฮะในคลิปนี้ก็จะมีข้อมูลของเลขเด่นล่างอาจารย์ธนกรสี่ชุดนะฮะเน้นๆเลยเลขวิ่งบนล่างแอดหนูดีนะครับชุดสรุปบนล่างแอดแมงปอนะฮะชุดสรุปล่างแอดหนูน้ำแล้วก็จะมีข้อมูลของเลขม้าวิ่งนะฮะแล้วก็จะมีอีกหลายอาจารย์ที่ผมจะนำข้อมูลมาแบ่งปันให้ในคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อต่อไปด้วยนะฮะก็มารับชมพร้อมกันเลยนะครับในคลิปนี้ เราจะมาเริ่มที่ข้อมูลของมาตามสัญญาต้นฉบับนะฮะเป็นลายมือ ชุดสามตัวชุดเดียวนะฮะในงวดที่ผ่านมาแอดก็ไม่รู้ว่าเจ้านี้ให้เข้าจริงหรือไม่นะฮะงวดที่ผ่านมาแอดก็ไม่เห็นนะครับในงวดนี้วันที่หนึ่งเดือนหก สองห้าหกสี่ก็จะมี เลขชุดสามตัวหนึ่งชุดเน้นๆเจ็ดสี่เก้านะฮะ ตัดได้นะฮะสี่เจ็ดเจ็ดสี่นะครับเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดและสี่เก้าเก้าสี่นะครับสามชุดไปกับ เน้นๆนะฮะใครที่ติดตามของมาตามสัญญาณนะครับผมก็มาเซฟรับข้อมูลเอาไว้นะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมาตามสัญญาด้วยนะครับ ไปต่อกับข้อมูลของอาจารย์โกยบ้านไร่นะฮะงวดที่ผ่านมาถ้าใครซื้อทั้งบนทั้งล่างนะฮะ ก็เข้าเก้าเจ็ดไปขึ้นบนเป็นตัวกลับของสองตัวบนนะฮะในงวดนี้เราก็มาลุ้นกันต่อนะครับในงวดนี้วันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกสี่นะครับจะมีเลขเด่นบนให้มาที่แปดและก็ห้านะฮะในงวดนี้ชุดสองตัวบนก็จะมีนะครับศูนย์แปดนะฮะ สามแปด สี่แปด เจ็ดแปด ศูนย์ห้า สามห้า สี่ห้า เจ็ดห้านะครับทั้งหมดก็แปดหางด้วยกันนะครับ ชุดสามตัวก็จะมีสองชุดนะฮะมีสองเจ็ดแปดและสามเจ็ดแปดนะฮะและก็ด้านล่างนี้จะเป็นชุดล่างของอาจารย์โกยบ้านไร่นะฮะก็จะเป็นเลขวิ่งหรือว่าเลขเด่นล่างเจ็ดรองสามนะฮะเจ็ดรองสามนะครับแล้วก็จะมีชุดสองตัวล่างแปดชุดเหมือนกันนะครับจะมีศูนย์เจ็ดนะฮะห้าเจ็ดหกเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์สาม ห้าสามหกสามและเก้าสามนะครับใครที่ชอบนะครับผมก็มาเซฟรับข้อมูลเอาไว้นะฮะขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์โกยบานไรด้วยนะครับ ไปต่อกับข้อมูลของอาจารย์เสือคิมชากังราวนะฮะเป็นข้อมูลชุด คู่โต๊ดบนและก็แต้มรวมบนนะฮะงวดที่ผ่านมาทั้งสองชุดนี้ไม่เข้านะครับผมในงวดหน้าเราก็มาลุ้นต่อนะครับในงวดนี้วันที่หนึ่งเดือนหก สองห้าหกสี่จะมี คู่โต๊ดบนทั้งหมดหกหางด้วยกันเนาะจะมีศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์แปด สามสี่ สามหกและก็สามแปดนะฮะเป็นข้อมูลของคู่โต๊ดบนอาจารย์เสือคิมนะฮะใครที่ชอบนะครับผมก็มาเซฟแคปหน้าจอเอาไว้ลุ้นต่อนะฮะแล้วก็ใบนี้จะเป็นใบข้อมูลของแต้มรวมหนึ่งร้อยสิบหน่วยบนนะครับจะมี สอง สาม สี่ ห้า และหกนะฮะซึ่งชุดนี้ย้ำว่าเป็นสูตรใหม่นะครับใช้งวดนี้ลงสนามเป็นงวดแรกนะครับใครที่ติดตามของอาจารย์เสือคิมนะครับก็มาเซฟรับข้อมูลเอาไว้ลุ้นต่อในงวดหน้าขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์เสือคิมด้วยนะครับไปต่อกับข้อมูลของชุดสรุปแนวทางสองตัวล่างแอดหนู๋น้ำนะฮะงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าจริงๆนะฮะก็งวดที่ผ่านมาให้เข้า สี่หนึ่ง เป็นตัวกลับของสองตัวล่างล่างก็ออกหนึ่งสี่นะครับในงวดใหม่นี้วันที่หนึ่งเดือนหก สองห้าหกสี่ก็มาอัปเดตให้แล้วนะฮะจะมีชุดล่างทั้งหมดเก้าชุดด้วยกันเนาะที่เป็นชุดเด่นนะครับจะมีเจ็ดสี่นะฮะเจ็ดห้า เจ็ดแปด เก้าสี่ เก้าห้า เก้าแปดและศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์แปดนะฮะในงวดนี้ชุดกันก็จะมี ทั้งหมดอ่าหกชุดด้วยกันนะครับหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สี่ ห้า เจ็ด ศูนย์และเก้าศูนย์นะครับใครที่ติดตามของแอดหนู๋น้ำเป็นชุดข้อมูลสรุปล่างนะครับผมก็มาเซฟรับข้อมูลเอาไว้ลุ้นต่อในงวดหน้านะครับผมขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะครับ และข้อมูลต่อไปนะครับผมจะเป็นข้อมูลชุดสรุปบนล่างอาจารย์แมงปอหรือว่าแอดแมงปอที่รู้จักกันนะฮะ งวดที่ผ่านมานี้ก็ไม่เข้านะครับผมในงวดหน้าเราก็มาตามต่อนะครับซึ่งในงวดนี้วันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกสี่นะครับจะมีชุดสามตัวบน หกชุดเหมือนเดิมเนาะจะมีสี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์ สี่ หก ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ สาม หก ศูนย์และเก้า เจ็ด สามนะฮะชุดเน้นก็จะมี สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์ สี่ หก ศูนย์และสาม หก ศูนย์ สี่ ชุดด้วยกันนะครับเป็นชุดเน้นของ อาจารย์แมงปอชุดสามตัวนะฮะและก็ฝั่งขวามือนี้จะเป็นชุดสรุปบนล่างสองตัวบนล่างนะฮะจะมี แปดศูนย์ เจ็ดศูนย์ หกศูนย์ ห้าศูนย์ สี่ศูนย์ สามศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ และ แปดสี่ นะครับเป็นข้อมูลของชุดสรุปบนล่างแอดแมงปอนะฮะ ชุดเน้นจะมี แปดศูนย์ นะฮะ เจ็ดศูนย์ หกศูนย์ สี่ศูนย์ และ เจ็ดสี่ นะฮะในงวดนี้ที่ดอกจันไว้หน้าตัวเลขเลยนะครับใครที่ติดตามของแอดแมงปอนะครับผมก็มาเซฟรับข้อมูลเอาไว้ลุ้นต่อในงวดหน้านะครับผมขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะครับ และก็ไปต่อที่ข้อมูลของอาจารย์พีเป็นชุดสองตัวบนล่างนะฮะงวดที่ผ่านมาก็ให้หลุดนะครับในงวดนี้จะมีชุดสองตัวบน อ่าสี่ชุดด้วยกันเนาะจะมี ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด และก็ ศูนย์แปด นะฮะเป็นชุดเลขต่ำค่อนข้างต่ำนะฮะแล้วก็ฝั่งขวามือนี้จะเป็นชุดสรุปล่างนะฮะจะมีสี่ชุดเหมือนกัน จะมี เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม สามหนึ่ง และก็ สามห้า นะฮะใครที่ติดตามอยู่นะครับผมก็มาเซฟเก็บข้อมูลเอาไว้ลุ้นต่อในงวดหน้านะครับ และข้อมูลต่อไปนะครับผมจะเป็นข้อมูลของชุดสรุปฟันเน้นๆอาจารย์ทรหรือว่าแอดทอนนะฮะอาจารย์ท่านนี้ก็ถือว่าแม่นเหมือนกันนะฮะว่าที่ผ่านมาให้เข้าเลขวิ่งล่างหนึ่งนะครับให้เข้าเฉพาะเลขวิ่งล่างหนึ่งเนาะอ่าในงวดนี้จะมีเลขวิ่งล่างหรือว่าเลขเด่นล่าง ฟันหกและฟันเจ็ดในงวดนี้นะครับ ชุดเลขเด่นจะมีสองชุดนะฮะหกเจ็ดและเจ็ดเจ็ดนะครับชุดรองจะมี เก้าเจ็ด หกห้า เก้าห้า และ เก้าหก นะฮะ เป็นข้อมูลของชุดสรุปฟันเน้นเน้นแอดทอนนะครับใครที่ติดตามอยู่ก็มาเซฟรับข้อมูลเอาไว้ลุ้นต่อในงวดหน้าขอขอบคุณแอดทอนด้วยนะฮะ และก็ไปต่อที่ข้อมูลของชุดสรุปบนล่างแอดหนูดีนะฮะงวดที่ผ่านมาให้เข้าชุดล่างนะฮะสี่หนึ่งหนึ่งสี่นะครับผมในงวดนี้เราก็มาตามต่อเหมือนเดิมนะครับจะมีเลขวิ่งบนล่างแปดและห้านะฮะเลขวิ่งบนล่างแปดและห้าในงวดนี้ชุดสามตัวก็จะมีสี่ชุดนะครับจะมี ห้าแปดสาม เก้าสามห้า สองห้าสาม และ เจ็ดห้าหกนะฮะสี่ชุดด้วยกันแล้วก็ฝั่งขวามือนี้จะเป็นชุดสรุปบนล่างสองตัวนะฮะจะมี แปดสาม สามห้า นะฮะ สามสอง และ ห้าหก นะครับใครที่ติดตามอยู่นะครับผมก็มาเซฟเก็บข้อมูลเอาไว้ลุ้นกันในงวดหน้านะครับผมขอขอบคุณข้อมูลนะครับ และไปต่อกับข้อมูลของชุดโต๊ดรางวัลที่หนึ่งอาจารย์ณภัทรแจ่มจรัสศรีนะฮะก็หลายงวดที่ผ่านมาก็ให้หลุดเนาะแต่ว่าในงวดที่ผ่านมานี้นะฮะก็ให้เข้าชุดสามตัวตรงๆเลยห้าเจ็ดเก้านะครับอ่าก็ เรียกได้ว่าเข้าชุดสามตัวตรงเลยนะครับผมในงวดนี้ก็มาอัปเดตให้แล้วเรามารับชมพร้อมกันนะครับซึ่งในงวดนี้วันที่หนึ่งเดือนหก สองห้าหกสี่จะมีชุดสามตัวบนทั้งหมดก็เจ็ดสิบสองชุดด้วยกันเน้นๆนะฮะเป็นชุดโต๊ดนะครับย้ำเป็นชุดโต๊ดนะฮะก็จะมีตั้งแต่หนึ่งศูนย์สองจนถึงแปดเจ็ดเก้านะฮะใครที่ติดตามอยู่นะครับผมก็มาเซฟแคปหน้าจอเอาไว้เพื่อความรวดเร็วในการเก็บเกี่ยวข้อมูลนะครับใครที่ติดตามนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากแอดณภัทรแจ่มจรัสศรีเป็นชุด โต๊ดด้วยนะครับ ไปต่อกับข้อมูลของเลขดับบนทุกๆหลักสายแข็งอ่าไก่น้อยนะฮะซึ่งข้อมูลชุดนี้แอดบอกเลยว่า ดับผ่านมาหลายงวดสถิติไม่ธรรมดานะฮะงวดที่ผ่านมาจะเป็นเลขดับบนสี่บนก็ออกห้าเจ็ดเก้าก็ถือว่าให้ดับผ่านทุกๆหลักนะฮะในงวดใหม่นี้วันที่หนึ่งเดือนหก สองห้าหกสี่จะมีดับบนเก้าทุกๆหลักนะฮะในงวดนี้ชนเก้าหลายเจ้าเลยนะฮะก็อาจจะไม่มาก็ได้เนาะในงวดนี้นะครับก็แล้วแต่ความชอบแต่ละบุคคลนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากเลขดับลดต้นทุนไก่น้อยด้วยนะครับ ไปต่อกับข้อมูลของเลขม้าวิ่งตัวสีขาวนะฮะซึ่งก็เป็นข้อมูลอีกข้อมูลหนึ่งที่หลายคนต้องการหรือว่าถามหากันนะฮะงวดที่ผ่านมานี้ถ้าใครเล่นเลขวิ่งนะฮะให้เข้า เลขวิ่งบนจะเป็นห้านะฮะให้เข้าห้าหลักร้อยเนาะบนก็ออกห้าเจ็ดเก้านะครับผมในงวดใหม่นี้วันที่หนึ่งเดือนหก หกสี่นะครับผมจะเป็นเลขวิ่งบนวางมาที่สี่และก็ห้านะครับชุดสามตัวก็จะมีทั้งหมดหกชุดด้วยกันนะครับจะมีเจ็ดสามห้า สองสามห้า หกสามห้า แปดสามห้า สี่สามห้าและเก้าสามห้านะฮะ หลักสิบและหลักหน่วยในงวดนี้เด่นสามและเด่นห้านะฮะสมาชิกก็ไปลองตัดเล่นชุดสองตัวได้เลยนะครับ แล้วก็จะเป็นเลขวิ่งล่างให้มาที่ห้าและก็หกนะฮะเลขวิ่งล่างให้มาที่ห้าและหกนะครับ แล้วก็จะมีชุดสรุปบนล่างครับชุดสองตัวเนาะจะมีสามห้า หกเจ็ดและห้าสี่กันเบิ้ลจะเป็นหกหกชุดเดียวนะฮะเบาๆนะจ๊ะนะฮะก็บอกมาแค่นี้นะครับใครที่ติดตามอยู่นะครับผมก็มาเซฟรับข้อมูลเอาไว้ลุ้นกันในงวดหน้านะฮะขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะครับเป็นเลขม้าวิ่ง ไปต่อกับข้อมูลของเลขเด่นจับคู่สี่หางเน้นๆอาจารย์ธนกรนะฮะซึ่งข้อมูลชุดนี้หลายคนก็ขอเข้ามากันเยอะมากนะฮะก็จะมาจัดให้เลยนะครับงวดที่ผ่านมานี้ถ้าใครเล่นทั้งบนทั้งล่างนะฮะให้เข้าเจ็ดเก้าเป็นชุดสองตัวบนตรงๆในงวดใหม่นี้อาจารย์ธนกรก็มาอัปเดตให้แล้วนะฮะจะมีชุด สี่ชุดด้วยกันเนาะเป็นชุดเด่นล่างจะมีศูนย์เจ็ด หกศูนย์ สองเก้า และหกเจ็ดและก็บอกบอกมาว่าไม่ต้องกลับนะฮะตรงๆเน้นๆไปที่สี่ชุดเลยครับหรือว่าถ้าใครอยากที่จะเล่นไปกลับก็เล่นได้นะครับผมก็ไม่เป็นไรเนาะกันไว้ก็ดีนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์ธนกรด้วยนะครับ